รู้อย่างผู้ชายทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องการสามคำนี้ เอาจริงๆนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ผู้ชาย ผู้หญิงก็ต้องการเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดคุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณเป็นผู้ชาย หรือว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นเพศไหนก็ตาม นี่คือสิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยคำที่หนึ่งครับคำชม ผมมักจะพูดเสมอและพูดหลายๆคลิป แม้กระทั่งคนที่มาถามส่วนตัวผมก็พูดเหมือนกันว่าคุณต้องชื่นชมให้เป็น ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เป็นแฟนคำชื่นชมก็ทำให้คุณได้ใจผู้ชายคนนั้น ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนไปแล้วคำชื่นชมก็จะทำให้รักของคุณนั้นยืดยาวไป หรือว่าคุณแต่งงานไปแล้วคำชื่นชมก็อาจจะทำให้คุณได้รถได้บ้านได้มือถือที่คุณต้องการจากผู้ชายก็ได้ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนไม่ยอมทำหรือบางคนทำแต่ว่าทำไม่เป็นชื่นชมไม่เป็น แล้วการชื่นชมที่ผมจะแนะนำนะครับแบบสั้นๆเลยนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ลึกๆนะครับ อยากจะไปฝึกอย่างจริงจังผมมีหนังสือเสียง ยี่สิบเอ็ด วิธีชนะใจหนักมากนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อหลังไมค์มาได้เนาะอ่ะกลับเข้ามาเรื่องราวของเราต่อดีกว่าคำชมที่ผมจะแนะนำนะครับแบบสรุปเลยนะ ก็คือชมแบบเจาะจงและเป็นเรื่องจริงด้วย ถ้าเกิดเขาใส่นาฬิกาเออทำไมวันนี้โค้ชเอ็มใส่นาฬิกาเอ้ยดูเท่ดีนะโค้ชเอ็มอันนี้ซื้อที่ไหนหรออะไรทำนองนี้นะครับ เป็นคำชมที่เจาะจงและใส่ใจละเอียดและเป็นเรื่องจริง อย่าชมลอยๆ และมาสู่ข้อที่สองครับคำขอบคุณ ถ้าเกิดใครเคยมีแฟนมาแล้ว คุณลองไปสังเกตนะครับคำขอโทษและคำขอบคุณ ถ้าเกิดสิ่งใดมากกว่ารักของคุณก็จะเอนไปทางนั้น ถ้าเกิดมีคำขอบคุณตลอดเวลา ขอบคุณจังเลยที่เกิดมาเจอกัน ขอบคุณนะที่เลี้ยงข้าวฉัน ขอบคุณนะที่เธอยิ้มให้ฉันทุกวัน ขอบคุณนะที่เล่นเกมด้วยกัน ขอบคุณนะที่พาไปเที่ยว ขอบคุณนั่นขอบคุณนี่ นั่นคือสิ่งที่ความรักคุณยังหวานชื่น ยังประคองรักกันต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดมีแต่คำขอโทษนะครับ ขอโทษตลอดเวลาเลย ก็แสดงว่ามันก็ใกล้เวลาที่ความรักอาจจะไปสุดทางแล้ว อาจจะใกล้ระเบิดแล้ว แต่ไม่ใช่ว่ากลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ ก็กลับมาได้ถ้าเกิดปรับความคิดแล้วก็ฝึกการพูดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ชื่นชมเขามากขึ้น อันนี้ก็จะทำให้คุณมีความรักกลับมาดีขึ้น และมาสู่ข้อที่สาม คำพิเศษในวงเล็บที่ไม่เคยให้ใคร คุณเคยเจอผู้ชายมาจีบไหมที่แบบเอ้ยหยอดความหวานมีคำหวานมาให้คุณ คุณจะรู้สึกว่าใช่หรือเปล่า แต่ก็ฉันก็ชอบนะที่เขาพูดอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดคำเหล่านั้นเป็นคำพิเศษที่เขาไปใช้กับคนอื่นด้วย คุณคิดยังไงครับ เฮ้ยเจ้าชู้นี่หว่า แล้วคุณก็จะไม่รู้สึกดีกับผู้ชายคนนั้น เฮ้ยเจ้าชู้ เฮ้ยไม่ดีมั้ง พูดกับคนอื่นอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะจีบผู้ชาย คำพิเศษที่คุณต้องใช้ ก็คือคำพิเศษที่คุณพูดกับเขาแค่คนเดียว ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่รู้จะพูดคำพิเศษอะไร ก็คำหวานก็ได้ครับ เช่น คุณอาจจะเพิ่งคบกับผู้ชายคนนี้ คุณก็อาจจะหยอดคำหวานเขาในหลาย ๆ ครั้งที่เขาทำอะไรดี ๆ ให้คุณ หรือคำง่าย ๆ ก็ได้นะครับ ก็คือสองข้อแรกครับ คำชื่นชมและคำขอบคุณ แต่ก็เป็นคำที่คุณไม่ได้ใช้ ชมคนอื่น แล้วก็ไม่ได้เป็นคำที่คุณขอบคุณกับคนอื่น ข้อสามง่ายที่สุดก็คือเป็นคำพิเศษนั่นแหละที่คุณไม่ได้ใช้กับคนอื่น จะหวานก็ได้จะเป็นคำชมก็ได้จะเป็นคำขอบคุณก็ได้นะครับ ดังนั้นนี่คือสามคำที่ผู้ชายทุกคนต้องการ